สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะ หลังจากที่ห่างหายนะห่างหายนะกันไปหลายวันมากๆค่ะ ก็หยุดกันไปถึง 4 วันกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มีงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ และก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ มากัน 3 เล่มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดอีเหน็บมีดพกพา มีดเดินป่านะได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานหนักอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่านะงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่คมนานนะและก็ต้านสนิมนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็น <coughs> ทรงมีดอีเหน็บนั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.7 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 4.6 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย PPFC ท่านใดที่สนใจงานมีดชุดไหนก็เล่มไหนก็สามารถจับจองกันได้ค่ะ หรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราก็จะเป็นมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานฝัก PVC นะคะ ทางร้านเราไม่มีแถมให้ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่า PPFC สามารถเพิ่มเติมในส่วนของฝัก PVC ได้นะ เพิ่มเติมเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ค่ะ ก็ยังคงเป็นงานมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่าอยู่นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 4.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้กับงานมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะ งานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะว่างานมีดตรงนี้เนี่ยสำหรับพี่ๆ FC ที่ได้ไปเรารับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะสำหรับในส่วนของการเคลมมีดนะต้องขออภัยด้วยค่ะที่ล่าช้าต้องรองานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำขึ้นมาใหม่เลยนะคะสำหรับงานมีดงานเคลมนั่นเองค่ะ ก็สำหรับพี่ๆที่รออยู่อีกหนึ่งท่านนะคะ ตรงนี้ที่งานมีดเคลมนะคะ ตรงนี้ก็รอนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจัดให้ก่อนปีใหม่อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 9.2 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.6 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 4.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 064-989-2265 นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.9 นิ้วสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 4.2 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะ หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานเพื่องานอเนกประสงค์และก็การเกษตรนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นงาน มีดอีเหน็บนั่นเองค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.6 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 3.9 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ PPFC สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ประดู่เป็นด้ามไม้เนื้อแข็งนะ เป็นปลอกคอเหล็กและก็ปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีความยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว 7 นิ้ว และก็ 8 นิ้วค่ะ PPFC สามารถแจ้งได้นะคะ ว่าต้องการอยากจะได้ด้ามไม้ที่ค่อนข้างยาวนะ ก็สามารถแจ้งขนาดนิ้วมาได้เลยค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 8 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.2 นิ้วสันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 4.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดอีเหน็บเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันที่ด้ามบ้องค่ะที่สามารถใช้งานเพื่อการเกษตรและอเนกประสงค์ได้เลยนะคะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเราสำหรับงานชุดนี้เนี่ยที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันต้องรอนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรารอให้พี่ช่างขึ้นรูปงานให้ก่อนนะคะสำหรับเล่มที่ 9 ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 11.6 นิ้ว สันหนา 10 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5.7 นิ้วค่ะ ตรงนี้ของเราก็จะตีนะคะ ให้มันเป็นด้ามกลมๆกันไปเลยนะคะ ตรงนี้แต่เล่มนี้เนี่ยคือจะเป็นแบนๆใช่ไหมและเล่มนี้เราจะตีคอให้มันกลมๆเพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะสำหรับงานเล่มที่ 9 ของเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเล่มที่ 9 นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 10 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทเช่นกันค่ะ คอตรงนี้ก็จะตีให้มันเป็นกลมๆไปเลยนะคะ เพื่อที่สะดวกสบายต่อการใช้งานแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ และก็งานเล่มที่ 11 ของเราเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ที่เป็นเหล็กรางรถไฟ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วและด้าม 5.4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะมีงานชุดเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF และก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้ง 11 เล่มแล้วค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย และเบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อนและ add LINE ได้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ